โดยทางด้านกรรมการผู้จัดการบริษัทนาคาคลีนพาวเวอร์จำกัดนะครับได้มีการลงนามจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมหนองคายนะครับร่วมกันกับการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.แน่นอนว่าจะเป็นการร่วมทุนนะครับระหว่างผู้ลงทุนจากจีนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับและก็จากไทย สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยจะแบ่งโครงการก่อสร้างออกเป็น สาม ระยะนะครับคาดว่าจะใช้เงินลงทุนทั้งหมดประมาณ สามหมื่น ล้านบาทในพื้นที่รวมประมาณ สามหมื่น กว่าไร่ โดยล่าสุดนะครับตอนนี้ได้มีโรงงานจากประเทศจีนและเกาหลีใต้กว่า สิบ รายแล้วนะครับสนใจเข้ามาลงทุนไม่ว่าจะเป็นโรงงานประกอบรถจักรยานยนต์รถบัสขนาดใหญ่โรงงานผลิตแผงโซลาร์เซลล์นะครับโรงงานแปรรูปยางพาราและก็น้ำมันปาล์มซึ่งคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างได้ภายในปีนี้และจะเปิดดำเนินการได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ขณะที่พื้นที่ของโครงการที่อยู่ติดกับรถไฟนะครับตอนนี้ทางด้านของคุณพงษ์พันธ์ก็บอกนะครับว่าอาจจะมีการพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางของระบบโลจิสติกส์และก็ธุรกิจบริการด้านอื่นๆในอนาคตเนื่องจากว่าที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมหนองคายแห่งนี้นะครับอยู่ในพื้นที่บริเวณเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนตามมติของคณะรัฐมนตรีซึ่งจะได้รับการส่งเสริมในเรื่องของการลงทุนสูงสุดและก็จะเพิ่มระยะเวลาการยกเว้นภาษีอีกสามปีตามประเภทกิจการส่วนธุรกิจที่ไม่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนนะครับจะยังได้รับการลดภาษีเงินได้นิติบุคคลเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จากปกติที่จัดเก็บประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม ปีรวมทั้งยังได้รับสิทธิลดค่าน้ำประปานะครับค่าไฟฟ้าและก็สามารถใช้แรงงานต่างด้าวไร้ฝีมือได้แม้ว่าจะเป็นบริษัทที่ได้รับ บี โอ ไอ คาดว่าจะเป็นการขยายเมืองธุรกิจขนาดใหญ่ในอนาคตรองรับการขยายตัวของเศรษฐกิจประเทศเพื่อนบ้านและก็ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เอ อี ซี ในฝั่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ นอกเหนือจากนี้นะครับทางด้านนิคมอุตสาหกรรมของหนองคายนะครับก็ยังเตรียมความพร้อมด้านแรงงานด้วยโดยมีการส่งเจ้าหน้าที่ที่จะไปสำรวจจำนวนแรงงานในพื้นที่จังหวัดหนองคายทั้งพื้นที่ในรายตำบลเพื่อจะเป็นการจัดทำฐานข้อมูลแรงงานให้ตอบรับกับความต้องการแรงงานให้กับโรงงานที่จะเข้ามาลงทุนนะครับส่วนทางด้านสาธารณูปโภคพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ได้มีการจัดตั้งสถานีย่อยในการรองรับการใช้ไฟฟ้าภายในนิคมรวมทั้งอยู่ใกล้กับโรงงานเผาขยะและก็ผลิตไฟฟ้าซึ่งจะเป็นการช่วยอำนวยความสะดวกในการกำจัดขยะอุตสาหกรรมได้ในระยะยาวส่วนระบบน้ำครับได้มีการต่อท่อเพื่อดึงน้ำจากแม่น้ำโขงเข้ามาสู่ระบบประปานะครับเพื่อเป็นการป้อนให้นิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่ของจังหวัดหนองคายด้วย ซึ่งทางด้านผู้ว่าการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณวีรพงษ์ชัยเพิ่มก็บอกนะครับว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้กนอ.ยังคงมีแผนที่จะจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมแห่งใหม่เพิ่มขึ้นอีก ห้า แห่ง รวมพื้นที่กว่า แปดพัน ไร่ ซึ่งลดลงจากปีที่ผ่านมาที่มียอดการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมประมาณ เก้า แห่ง หรือมีพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ แน่นอนว่าพื้นที่เป้าหมายจะอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือใน ห้า จังหวัด ก็คือมุกดาหาร นครพนม สกลนคร อุบลราชธานี และก็ขอนแก่น ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีทางด้านของหนองคายที่ตอนนี้แน่นอนว่าจับมือทำร่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทุ่มงบมากกว่า สามหมื่น ล้านบาทครับ เดี๋ยวช่วงนี้